สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพามาดู ว่านไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามแล้วก็ถือเป็น ว่านที่ณปัจจุบันค่อนข้างหายากแล้วนะคะ ว่านต้นนี้มีชื่อว่า ว่านถุงเงินถุงทองค่ะ ว่านถุงเงินถุงทองเป็นไม้ตระกูลบอนนะคะ ก็คือมีหัวอยู่ใต้ดินแล้วก็ มีใบ เป็นรูปหัวใจเหมือนใบบอนแต่ว่าลักษณะใบของเขามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งเป็นที่มาของชื่อถุงเงินถุงทองค่ะ ว่านถุงเงินถุงทองล็อตนี้เรียกว่าสวยมากแล้วแทบจะไม่เคยพบเห็นเลย คือลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใบที่มีสีเหลืองลายแบบนี้นะคะถือว่าเป็นไม้ด่างโดยธรรมชาติต้นหนึ่ง และที่มาของชื่อถุงเงินถุงทองก็คือตรงนี้ค่ะ ปลายใบเขา จะเป็น ลักษณะเหมือนถุง นะคะแล้วก็ ถ้าใบมีสีเหลืองทองจริงๆของจริงจะสีชัดกว่า ในคลิปนะคะสีจะเหลืองทองชัดเลยนะคะ ถ้าใบสีเหลืองด่างเหลืองแบบนี้เรียกว่าถุงทอง แล้วก็ถ้าใบเป็นด่างขาว แบบนี้ นะคะแบบนี้ เราจะเรียกว่าถุงเงิน แล้วก็ในต้นหนึ่งอะค่ะ เขาจะมีทั้งใบขาวอันนี้พอดีใบฉีก ไปหน่อยหนึ่งนะคะ จะมีใบขาวเมื่อก่อน เราจะเห็นใบขาวขึ้นใบหนึ่งสลับกับใบเหลืองใบหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่แล้วนะคะบางต้นอาจจะขาวล้วนคือเป็นถุงเงินล้วนเหมือนต้น มีไหม อาจจะเป็นถุงเงินล้วนๆนะคะแล้วก็ บางต้นอาจจะแก่ทอง อย่างต้นนี้ถือว่าแก่ทองทำไมถึงว่าอย่างนั้น สองใบหลังเขานะคะอันนี้คือใบแรกสุดเนาะ ใบแรกสุดเป็นสีเงิน ใบถัดมา อันนี้เป็นสีทองนะคะ จริงๆดูในกล้องไม่ชัดเลยแต่ว่าถ้าดูของจริงจะชัดมาก แล้วใบที่สามเป็นสีทองคือโดยธรรมชาติแล้วเขาจะออกสามใบค่ะ พอมีใบที่สี่เนี่ย ใบที่แก่สุดก็จะ เริ่มหมดสภาพไปแบบนี้ นะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่ จะเต็มที่3ใบแต่ที่ได้มาล็อตนี้ก็ จะมีที่เป็น4ใบ นะคะใบที่4ก็จะประมาณนี้ค่ะ เริ่มเหี่ยวลงไป นะคะ ทีนี้ลักษณะการเลือกไม้ถุงเงินถุงทองที่ดี นอกจากที่ดูต้นแข็งแรงแล้ว ก็เลือกสีกันตามอัธยาศัยเลยค่ะ จะเอาแก่เงินหรือจะเอาแก่ทองเราก็เลือกกันเลย นะคะ แต่แก่ทองนี่จะหายากกว่าแก่เงินและที่สำคัญนะคะอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูถือเป็นการพยากรณ์เสี่ยงทายเพราะไม้ตัวเนี้ย ในความเชื่อของเขาก็คือเป็นไม้มงคลที่ ช่วยเรื่องเมตตาค้าขายแล้วก็ทำให้เก็บเงินเก็บทองอยู่ อันไหนที่เป็นตัวเสี่ยงทายที่จะบอกว่า ช่วงนี้เรานอกจากจะมีโชคแล้วยังสามารถเก็บเงินเก็บทองอยู่ดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเป็นกระเปาะ ขนาดเนี้ย คือตั้งแต่เก็บไม้ตัวนี้มายังไม่เคยได้ล็อตไหนที่กระเปาะใหญ่แล้วก็ชัดขนาดนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนที่เราได้มา มันจะพอรู้สึกอะค่ะ ว่าตรงปลายใบเขาขมวดเหมือนจะเป็นถุง แต่ว่าก็จะไม่ แทบจะไม่ชัดเลยว่าเป็นกระเปาะแต่ว่าล็อตเนี้ยกระเปาะค่อนข้าง ชัดเกือบ ทุกต้นเลยนะคะแม้แต่ต้นเล็กก็ยังมีกระเปาะ แต่ต้นนี้ไม่เป็นกระเปาะ คือมันถือเป็นไม้เสี่ยงทายให้เราได้ตัวหนึ่งนะคะ ถ้าลักษณะของใบเขา ไม่ขอดเป็นกระเปาะแบบเนี้ย ก็ถือว่าช่วงนั้นอาจจะเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่นี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ต้นเนี้ย มีลักษณะกระเปาะ ที่ชัดเจนเป็นถุงแบบเนี้ย นะคะ แปลว่าช่วงนั้นจะเก็บเงินเก็บทองอยู่ คือค้าขายดีมีกำไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนปรารถนาอยู่แล้วแต่การเก็บเงินเก็บทองอยู่เนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องการ นะคะ เพราะนั้นนอกจากเล่นเป็นไม้ประดับใบสวย ไม้ประดับใบด่างนะคะที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้แล้ว ถุงเงินถุงทองก็ยังถือว่าเป็นว่านยุคใหม่อีกตัวหนึ่ง ที่เป็นไม้มงคลและไม้เสี่ยงทายนะคะ ไม้ตัวนี้จะชอบร่มรำไรนะคะจะไม่ชอบแดดจัดแล้วก็ชอบน้ำค่ะสามารถปลูกในน้ำได้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อที่โคนข้างล่างก็สามารถแยกได้หรือจะปลูกรวมเป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้แต่ถ้าเราปลูกรวมเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยต้นก็จะเล็กกว่าเพราะมันอาจจะแย่งอาหารกันกิน นะคะแต่ถ้าปลูกเดี่ยวๆแบบนี้ก็จะได้ความสง่าของไม้ ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอก ถุงทองเนี่ย ไม้ที่แก่ทองเนี่ยอาจจะหายากกว่า ไม้ที่แก่เงินนะคะ อย่างต้นเล็กที่เรามีอยู่ในร้านเนี่ย ลักษณะเขาจะแก่เงินมีเงิน2ทอง1เราก็เลือกดูนะคะ ตามที่เราชอบเลย ชอบทองหรือชอบเงินก็เลือกกันตามอัธยาศัย แต่ส่วนตัวแล้วชอบ ไม้แก่ทองค่ะ เพราะว่า หายากกว่า และทองอันเนี้ย อย่างใบเนี้ย ถือว่าสวยมาก นะคะ เพราะมีกระเป๋า เก็บเงินเก็บทองที่ชัดมาก นะคะ ก็มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ แต่อย่างน้อยที่เราได้สำหรับการปลูกเลี้ยงต้นนี้แน่ๆก็คือ ความสวยงามสะดุดตา แล้วก็ความสบายใจของผู้เลี้ยง แล้วก็ผู้ที่ได้เข้ามาชมนะคะ วรากรสมุนไพรก็เลยขอนำเสนอ ไม้มีเสน่ห์นะคะ ซึ่งเป็นว่าน ไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ประดับ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ต้น ว่านถุงเงินถุงทองค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมการอัปเดต สมุนไพรไม้ใหม่ๆ ไม้ประดับ กันได้นะคะ ที่ช่องของวรากรสมุนไพร สวัสดีค่ะ